ครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบๆกับหนุ่มอุดรพาแซ่บออนทัวร์อีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูอ่อมเนื้อครับพี่น้องอ่อมเนื้อ ครับพี่น้องอ่อมเนื้อ เนื้อก็หั่นเรียบร้อยใส่ข่าตะไคร้เรียบร้อยครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอากระสิมาปรุงก่อนครับพี่น้อง จังสิขัว ห่างหายพี่น้องไปโดนครับพี่น้อง ยากงาน ดับแรกก็ใส่ผงชูรสก่อนครับ ยากเวียกยากงานแห้งพี่น้อง บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เอาใส่ผงนัวลงไปแล้วก็ตามด้วยปลาร้าครับพี่น้อง ตามด้วยปลาร้า แล้วก็ นี่ครับ ใส่พริกลาบ พริกลาบตั้งเหนือครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องเคยเห็นแล้วสูตรนี้แซ่บ กับพริกลาบใส่ครับพี่น้อง แล้วมันก็สิมาคนให้เข้ากันครับพี่น้อง หอมเนื้อครับพี่น้อง โอ้ แล้วมันก็สิมาคั่วเนื้อ คั่วเนื้อครับพี่น้อง คั่วเนื้อลงหอมๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้อง เฮ็ดงานทำงานมีงานประจำอยู่ครับพี่น้อง บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแต่ YouTube อย่างเดียวครับพี่น้อง ครับพี่น้องอ่อมเนื้อ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ใส่พริกลาบ โอเคอยู่ครับพี่น้อง สูตรนี้ หอม แล้ววันนี้พี่น้อง คั่วจักน้อยแล้วก็ ใส่เพลี้ยนะครับพี่น้องเพลี้ย ใส่น้ำเพียครับพี่น้อง ครับพี่น้องคั่วแล้วก็สิใส่เพียก็สิกรองนะครับกรองใส่เลยครับพี่น้อง โอ้ ครับพี่น้อง เอาใส่อีกครับพี่น้อง น้ำเพียครับ มันขมๆจักหน่อยครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเลือดครับพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดแบบสูตรเข้มข้นเข้มข้นจักหน่อยพี่น้อง ให้น้ำมันออกดำๆจักหน่อย พี่น้อง เอาวันนี้ก็สิ ให้มันขมๆจักหน่อย สิเฮ็ดแบบอู๋เพลี้ยนะครับพี่น้อง เขาเอิ้นอู๋เพลี้ย สิบ่ใส่น้ำหลายครับพี่น้องอู๋เพลี้ย ก็คือก็คืออ่อมแหละครับพี่น้องแต่ว่ามันสิใส่ใส่เพียแล้วก็บ่ใส่น้ำหลาย แล้วก็ตามด้วยดีครับพี่น้องนี่ครับดี ขมๆจักหน่อยเลย บ่จักหน่อยล่ะ แต่แบบขมคักๆเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอู๋เพลี้ย รอให้มันสุกครับพี่น้องมาเนี่ย รอติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง เอาพี่น้องมาเนี่ย นี่แหละครับอู๋เพลี้ยพี่น้อง ก็เอิ้นอู๋เพลี้ย ตอนนี้ก็สิชิมเบิ่งก่อนครับพี่น้อง โอ้ รสชาติโอเคแล้วพี่น้อง ขาดน้ำปลานิดนึงครับ ขาดน้ำปลาหน่อยนึง อันนี้ก็สิใส่ผักเลยนะครับพี่น้อง ใส่ผักใส่ผัก นะครับ บ่มีผักอย่างไรก็สิใส่แต่ผักชีลาวเนี่ยแหละครับพี่น้อง เอา อู๋เพลี้ย อู๋เพลี้ยพี่น้อง ขึ้นอยากพี่น้อง เอาใส่ผักเรียบร้อย รอให้ผักสลดนี่ก็คือว่ากินได้เลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับอู๋เพลี้ย มันติดต่างจากอ๋อมครับพี่น้องเพราะว่า ใส่เพียหลายๆครับพี่น้อง น้ำมันสิออกดำๆครับพี่น้อง นี่ครับอู๋เพลี้ย มาครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกัน อู๋เพลี้ยครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับหนุ่มอุดรพาแซ่บออนทัวร์อีกคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้มีเมนู อู๋เพลี้ยครับพี่น้องอู๋เพลี้ย มาครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกัน ข้าวเช้าข้าวเที่ยง นะครับ มา อืม อืมแซ่บครับพี่น้องแซ่บ อู๋เพลี้ยครับพี่น้องมาเลยครับกินข้าวน้ำกัน อืม สุดยอดพี่น้อง อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำกัน บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเพราะว่า ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ก็เฮ็ดงานประจำอยู่ ก็บ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง ไปทำงานก็แต่เช้าเลิกงานก็ ก็ดึกครับพี่น้องก็เลยบ่มีเวลาได้เฮ็ดคลิป ว่าจะได้กลับบ้านก็ สามสี่ทุ่มพี่น้อง มาพี่น้องมามา กินข้าวน้ำกัน อืม สุดยอดพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องนะ โอ้โห อู๋เพลี้ยครับพี่น้องอู๋เพลี้ย อืม โอ้ ควันหลายพี่น้อง มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน เอาบัดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องแค่เพียงเท่านี้แหละครับบัดนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ